5. แนวปฏิบัติหากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบริษัท 5.1 หากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบริษัท ทุจริตต่อหน้าที่ ผิดกฎหมาย ให้ร้องเรียนต่อประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หรือประธานกรรมการตรวจสอบของบริษัท โดยไม่ต้องกลัวถูกดำเนินการทางวินัย มีเพื่อนมาเล่าให้ท่านฟังว่า ผู้จัดการสาขามักชอบแอบเอาของแจก ของแถม และของชำร่วยที่ผู้ร่วมค้าส่งมอบไว้ให้สำหรับแจกแก่ลูกค้า กลับไปใช้เองที่บ้านอยู่บ่อยๆ ท่านจึงแนะนำให้เพื่อนของท่าน แจ้งร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังช่องทางการร้องเรียน Whistleblowing ที่บริษัทจัดไว้ให้ทันที การแนะนำดังกล่าวถูกต้องตามจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ถูกต้อง พนักงานหากพบเห็นการกระทำที่ไม่เป็นไปตามจรรยาบรรณของบริษัท ทุจริตต่อหน้าที่ ผิดกฎหมาย ให้ร้องเรียนตามช่องทางการร้องเรียนที่บริษัทจัดไว้ให้
5.2 ผู้ร้องเรียนจะได้รับความคุ้มครอง โดยบริษัทจะรักษาทั้งชื่อของผู้ร้องเรียน และข้อมูลที่ได้รับไว้เป็นความลับอย่างดีที่สุด และหากผู้ร้องเรียนมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย หรือเกรงว่าจะถูกข่มขู่คุกคาม ก็ให้บริษัทกำหนดมาตรการคุ้มครองป้องกันอย่างเหมาะสม ผู้จัดการสาขาแห่งหนึ่ง ได้รับจดหมายแจ้งข้อร้องเรียนว่า ลูกน้องคนโปรดของตนกระทำการทุจริต รับสิ่งของมีค่าจากซัพพลายเออร์แล้วเก็บไว้เป็นของส่วนตัว แต่เนื่องจากเป็นลูกน้องคนโปรด จึงพยายามสืบหา คาดเดาว่าผู้เขียนข้อร้องเรียนจะต้องเป็นคนในสาขาแน่นอน จึงดำเนินการสอบสวนว่าพนักงานคนใดเป็นผู้เขียนหนังสือร้องเรียนดังกล่าว พร้อมแจ้งว่าหากไม่บอกจะลงโทษพนักงานทั้งสาขา การกระทำของผู้จัดการสาขาท่านนี้ ถูกต้องตามจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่
ไม่ถูกต้อง ผู้แจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียนต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ โดยบริษัทต้องไม่กระทำการอันใดที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้แจ้ง และผู้ถูกร้องเรียน โดยผู้แจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียน สามารถเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน หากเห็นว่าการเปิดเผยนั้นจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย หรืออาจเกิดความเสียหายใดๆ การขู่คุกคามพนักงานสาขา ทั้งที่เป็นผู้แจ้งเบาะแส หรือไม่ได้แจ้งเบาะแส ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และขัดต่อจรรยาบรรณนี้อีกด้วย
หากผู้แจ้งเบาะแสไม่ได้รับความเป็นธรรม ให้แจ้งร้องเรียนได้ที่
ช่องทางการร้องเรียนที่บริษัทจัดไว้ให้ทันที